นี่ครับ นี่คนไทยเขาสามารถแปลงเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ ต่อคนปัดโถ1,600 1,700ครับ
ผู้อยากมากับฟ้าวมาเด้อ
สวัสดีครับเอ็กมุกดาพาเลาะครับ เอ็กมุกดาพาเลาะตอนนี้อยู่บิดเบนนะครับเด้ออยู่ไอ้คาร์บเจอร์ครับขึ้นมาปลูกสตอได้2 วีคแล้วครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปส่งท้ายนะครับส่งท้ายที่จะก่อนกลับเมลเบิร์นครับ ก็ถือว่าขึ้นมาปีนี้ก็ การปลูกสตรอเบอรี่อยู่ที่ ฟินแลนด์ก็บ่ work ครับบ่คือปีที่แล้วครับก็เลย ขออนุญาตถอนตัวกลับเมลเบิร์นครับตอนนี้ โอเคครับติดตามมึงครับเป็นงานส่งท้ายของเอกมุกดามื้อนี้เป็นงานหยังครับ เป็นงานหยาบหรืองาน กินหมูครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ
นี่ก็จะถอนตัวเหมือนกันเนี่ย
นี่ครับตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มท้อกันแล้วครับคืองาน มากว่า 2,000 โลก็ รายได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ประทับใจเนาะ
รายได้ ไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้เนาะ
ครับ รู้สึกว่างานมัน ขาดเกินๆครับรอก้าบ่อยครับทั้งอาทิตย์ก็ทดสอบกันมาแล้วก็ เกือบ2 อาทิตย์แล้วครับรู้สึกว่าก้าก็ติดๆขัดๆแต่วันนี้ก็ไม่มีก้าครับก็เลยได้มาตัด นี่ครับมาตัดใน ถอนต้นครับเพื่อจะปลูกต้นไม้เข้าไปครับ คือการลดคอร์ดของบอท ครับนี่ คนนั้นเร็วสุดแล้วครับไปแล้วข้างหน้าแล้วนะ
อันนี้มือสมัครเล่น
เอาอันนี้ทำด้วยกันเนาะ
จ้า
<laughs> ครับโอเคครับเดี๋ยวจะพา พี่น้องเราดูภาพบรรยากาศนะครับที่ประเทศออสเตรเลียรัฐควีนแลนด์ครับณตอนนี้วันที่17ครับหลังหวยออก อาจจะพาดูเดินดูพี่น้องคนไทยแล้วครับตอนนี้มีอยู่ 3-4 กรุ๊ปครับ ฝั่งนั้นจะเป็นกรุ๊ปเกาหลีครับ ฝั่งนั้นกรุ๊ปเกาหลี เมื่อวานนี้ผมก็ทำไปแล้ว3 โลได้3 โล150 เหรียญกับบวกปลูก160 310 กว่าเหรียญ300ประมาณ330 เหรียญเมื่อวานนี้ครับ ผมถ่ายตอนเช้าตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับตอนนี้อากาศดี นี่ครับ งานอย่างนี้เลยครับที่ประเทศออสเตรเลีย นี่ครับหญ้าก็เยอะ ครับถือว่างานหยาบ ใช้ได้ครับ มาดูซุปเปอร์นะ ของแท้ครับนี่ชื่อเสียง
สวัสดีครับ
นี่ เป็นไงงานนี่งานหยาบหรืองานหมู
งานง่ายอยู่พี่ งานหมูอยู่งานหมูอยู่
หมูให้มันได้6 โลมันนี่ 300ได้บ่
ครับ ได้อยู่ครับวันนี้ได้อยู่
บ่พลาดนะเนาะ
บ่แพ้บ่แพ้
นี่ก็ถือว่าได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็มือจะแตกๆหน่อยเนาะ
ครับผม ครับ
มือจะพังหน่อย ผมก็ได้สองหนองแล้ว <laughs> ก็ถือว่าโอเคตอนเช้านี่เราสิได้งานเนาะ
ครับตอนเช้าจะได้งาน
มื้อนี้น่าจะเสร็จเนาะ
ครับผม
เสร็จบ่วะอ๋อครูพี่หมวยว่าคนละอ๋อเสร็จมันเสร็จอยู่ดอก โอเคครับเดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศครับ ก็เป็นงานเหมาด้วยครับลักษณะงานเหมาต้นละ6 เซน ต้นละ6 เซน วันนี้มาทุกกรุ๊ปครับ เดี๋ยวได้เห็นบรรยากาศเลยครับคนหลายขนาด สวัสดีครับ สูเล็กน้อยให้ได้สูเล็กน้อยให้ได้ <laughs> นี่ของแท้ขนาดนี้ พากันมาเก็บสตอสบายสบายพากันอยากมาถอนต้น หน่วยทำลายล้าง ปีนี้ติดติดขัดเนาะพี่นิดเนาะ
เออ
ติดติดก้ากับติดติดมื้อนี้ก็ล้อก้า
ปลูกได้ปลูกอ่ะ
หื
ปลูกได้ปลูกอ่ะ
มันปลูกไปปลูก
ปลูกได้ปลูกอ่ะ
ปลูกก็สิได้ถาก้ากันอีกนะพี่ ไผเนาะที่มาใหม่ที่มาจากเมืองไทยนักเรียนน่ะสองคนน่ะ
ยังไม่ทำมาเลยกัน
กูพี่ติ๋วน่ะ ยังมาบ่
ยังทำมา
อ๋อคือว่า นี่ครับ เจ้าอ๋อเจ้าอ๋อครับแล้วแต่ฝีมือด้วยครับความเร็วโลหนึ่งตกประมาณ50กว่าเหรียญ นี่น้องกล้องเขาครับ เก่งไปแล้วนะเกียจจวดไปแล้วนะสิสุดโลละ
ไหวไหวงานนี้ไหว
บ่ไหวบ่ มันเป็นแนวเนาะ
มันเป็นแนวเลยงานนี้
งานหยาบงานหยาบ
งานหยาบเฮาขนาดงานละเอียด
เอา นี่ครับอันนี้เนี่ยกลุ่มคนไทยครับนี่ แต่เฮ็ดไปแล้วแต่สเต็ปครับพี่มุกเอาแบบนี้เลยเนาะ
จ้า
โอ้โห
จ้าก็ไปตามซ่านั่นล่ะ
เกิดกับเฮานั่นละเกี่ยวเข่าเกี่ยวหญ้าให้งัวละเอ้าซ่อมไป <laughs> ครับนี่ผมก็เดี๋ยวพยายามถ่ายให้เบิ่งหลายที่สุดครับมื้อนี้ ก่อนผมจะลงไปเบิ่งเนาะไปเก็บลูกสตอเขาจะขึ้นมาอีกเทื่อกับเดือน พฤษภามิถุนาครับประมาณนี้ นี่ครับสุวิทย์ ไปเป็นเพื่อนสุวิทย์กันครับนี่เบิ่งเอาเด้อครับสุวิทย์ลำบากขนาด <laughs>
งานง่ายๆ
งานง่ายๆ แต่ไม่ใช่ง่ายๆ
เฮ้ย
มื้อนี้เอาได้
หนู
คนละ6 โล6 โลกับ300ปลายเด้อมื้อนี้ ได้ปะ
สบายสบาย
ฮะ
ได้
ได้เออ
ง่ายๆนี่
2 วัน
พาโลมาเบิดก่อน
2 วันได้6 โล
นี่ครับมื้อนี้ก็เฮ็ดได้อ้อมก็เฮ็ดเก่งครับอ้อมก็ มาเบิ่งนินจาครับนินจาเดี๋ยวบ่เจอกันดนละนินจากับสุวิทย์นี่ อยู่ดนไปแห้งเฮ็ดซ่าลงซ่าลงแท้นินจานี่ กินแห้งสุวิทย์บ่ซุมื้อนี่
อืม
ฮะเป็นผัวเนาะเขาต้องเร็วเนาะ
บ่มีแหงแล้วบ่มีแหงแล้วมื้อนี้ เหนื่อยหลายเนาะซุมื้อเนาะ
เออซุมื้อ เมื่อวานไปเห็นอย่างวันนี่
เมื่อวานก็ตัดเนี่ยแหละพี่
ประ
ไปปลูกมาแล้วก็ตัด
มานี่อยู่ดิ
ใช่มาได้2 โล
นี่2 โล นี่มา3 โลมือแตกเบิด
ฮะ
มา3 โลได้3 โลมือแตกเบิดเหรอ
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน ไปเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งครูพี่หมวยก่อน
เดี๋ยวจ้า
ในระหว่างที่ถ่ายคลิปกับตอนนี้กับเขาก็ไปเป็นโลแล้วล่ะเดี๋ยวเผื่อกลับมา ตอนนี้เก่งที่สุดโลแล้ววิทย์ เก่งที่สุดโลแล้ว งานถนัดมันได้10 โมงนี่มัน300ได้ <laughs> ไปเดินทาย โอ้เกาหลีก็มาแล้วเกาหลี2กลุ่มวะมันนี่ เกาหลีกับเบเพเกอร์
คนเลอะคนดู
เอา
ถ่ายเอาปุ่นน่ะแสวงามๆปุ่นน่ะเถาะเหลียกะเสียไหนนี่ปุ่น
คนละ2 3 Good morning.
Morning.
<laughs>
<laughs>
โอ้บางนี่ถ่ายวิดีโอสันอังกลุ่มเกาหลีครับบอกเขาไปยุ่งเขาดอก เดี๋ยวไปกูพี่หมวยดีกว่า เมื่อวานนี้ผมเฮ็ดกลุ่มนี่แหละครับนี่ผมเฮ็ดนี่แหละ เนี่ยผมเฮ็ด เขาบอกตีมอได้5 โลครับมาแต่11 โมง ฮอดบ่าย 2ตีมอได้5 โลเขาเลิกบ่าย 3ละตีมอแต่ผมเลิกบ่าย 2ผมได้3 โลเขาได้5 โลปัดโธ่เก่งครับตีมอนี่ มา ขอเวลา สัก10 กว่านาทีเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ครับ ก็ถือว่าตอนนี้อากาศดีครับเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงบ่าย 2ก็เลิกกันแล้วเต็มที่นะครับก็คือบ่เกินนี่ เดี๋ยวเขาออกแบบนี้เขาก็จะมาปลูกต้นเก่าเข้าไปครับขึ้นรถคอร์ดของเจ้าของฟาร์ม ครับเดี๋ยวรอถ่ายพอดีเป็นวงกลมครับเดี๋ยวเหลืออยู่บ่กี่บล็อกครับประมาณ3 บล็อกครับ ฝรั่งก็มามื้อนี้ ฝรั่ง <laughs>
มา
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับเด้อ
กินง่ายกินง่ายมื้อนี้
กินง่ายเนาะงานหมู เคี่ยวตัน
ง่ายๆมื้อเนี่ย
ง่ายๆมาสุกเอาสุกเอาตัวนี้
ปานต้มเอา
<laughs> จักโลแล้วนี่จะบอกว่า2 โลนี่นะ
โลสองนี่นี่โลสองนี่นี่
โอ้โธ่
เกิดโลสองโลไม่นี่นี่
2 โลเมีย ครับนี่ครับภาพบรรยากาศนี่กลุ่มพี่หมวยครับ ก็คือกลุ่มพี่หมวยก็ประมาณ20 กว่าคน ฮอดบอกประมาณนี้เนาะ นี่ครับคือมาปลูกกันครับ
ไปจากวิวโหลเด่น
ตอนนี้ผม ไอ้เฮ็ดถ่ายวิดีโอ YouTube ครับ
YouTube เหรอ
ครับบ่ได้ไล่
ให้ออกว่าอุดรด้วยนั่น ว่าอุดรวงแดงๆนั่น
นี่บ่
นั่นว่าอุดรด้วยนี่
โอดอนพัดทินบ้าโอดอนพัดทิน
อันนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆนะรอให้วัยรุ่นไปก่อนนั่นบ่เดี๋ยวสายๆมาเซ็ตเฮา
ไอ้ไฟน้ำหัวต่อยก่อน
นี่ครับนี่ก็คือคนไทยทั้งเบิดครับนี่คืออยู่นี่คนไทยทั้งเบิดเลยครับนี่พวกของพี่หมวยนี่ เล่นแรงงานไทยอย่างเดียวพี่หมวย <laughs> ครับ คนเล่นต่างชาติเนาะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง มาดูเพื่อนหยงเราครับเพื่อนหยงนี่เขาบอกว่ามือหนึ่ง
ไหนมันทำอะไรเนี่ย
ฮะ ไอ้เพื่อน โลสองแล้วเนี่ย
ว่าเพิ่งมา
โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหใครออกเร็วนี่ ได้เลยเมื่อวานนี้ถ้าอย่างนี้โอเคอยู่ได้เนี่ย
ได้มานี่บ่
ฮะ
เมื่อวันเจ้ามานี่บ่
เมื่อวานนี้มานี่ได้3 โลมือแตกหมดเนี่ย
กินบอมอย่างนี้นี่
กินบอมก็ปลูก35ถาดแล้วก็มานี่ได้3 โล ตีมอเล่นไป5 โลน่ะ
ใช่
ตีมอ <laughs> สุดยอดยอมมัน
นี่โลเท่าไหร่นี่
อันนี้โล50 กว่านะ เกือบพันต้นนะเพื่อน
โล50 กว่าเลย
เราจะลงไปแล้ววันจันทร์เนี่ย
ฮัลโหล
ลงเก็บสตอข้างล่างแล้วไม่ไหวละ ต้นตายเยอะอยู่โลเราบล็อกเราต้นตายไม่เยอะแต่เมื่อวานนี้เราทำต้นตายเยอะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน นี่ครับคนไทยคนลาวครับปนๆกัน พี่ชายนี่คนใส่ครับนี่
คนเวียงจันทน์
คนเวียงจันทน์เนาะ นี่ครับใครที่ว่า FC จากประเทศลาวนะครับ
สวัสดีครับ สบายดีสบายดีค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง เป็นไดพี่มาทำงานอยู่ประเทศออสเตรเลียนี่ถือว่า ดีให้
โอ้
ถ้ามี5 ดาวนี่ให้จักดาวครับประเทศออสเตรเลีย
ให้5 ดาวเลยเนาะเพราะว่ามันเทียบจากบ้านเฮาเนาะ
5 ดาวเลย
เออให้เต็มเต็มไปเลย
ให้เต็มเลยเนาะครับแต่ไปโรงแรมก็
เออ
ประเภทหรูมีทุกอย่าง service ทุกอย่าง
แน่นเพราะว่าบ้าน
ครับนี่
เฮามันหาเงินยากเนาะ
ครับ ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
อยู่ ออสเตรเลียนี่มันหาง่ายอยู่ก็จริงแต่ว่ามันกระทบอยู่
ครับ แต่ว่ามันก็
คุ้มค่าอยู่เนาะ
คุ้มค่าเนาะค่าครองชีพครับ
เออคุ้มค่า
การทำงานก็ถือว่าโอเคเนาะครับ
โอเคอยู่โอเคอยู่
ถึงมีสงครามว่าน้ำมันขึ้นก็พอขี่อยู่รถกะ
เออ
ครับนี่แหละครับนี่แหละ
แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ
ครับ
สุขภาพดีก็ได้ตังค์อยู่
ครับผม ต้องดูแลสุขภาพอย่างเดียว ครับให้แข็งแรงไว้ทุกวันสู้งานทุกวัน หนักเบาสู้ครับเนาะ
นั่นนั่นนั่นเอา
ครับนี่แหละเสียงจาก
มาเด้อมาเด้อมาท่องเที่ยวมาหาเงิน
คนเวียงจันทน์ คนลาวอยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับเสียงเพิ่นก็บอกดีอยู่เพิ่นให้หาดาวอยู่เนาะครับเนาะโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายพี่ก่อนไปเบิ่งฝรั่งก่อน <laughs> ฝรั่งอุดร
มามาจานมา
ครับ สวัสดีครับพี่การ
สวัสดีครับ
พี่การนี่เป็น10 ปียังไม่กลับบ้านเลยครับ รวยแล้วได้โรย่าอีก
เออได้โรยยาก
พี่โหนงไปเอาโรย่า
ยากโคตรโรยยาก
ครับโรย่าก็ยากหน่อยเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็เดี๋ยวขอถ่ายคลิปส่งท้าย จะกลับแล้วกลับเมลเบิร์นแล้ว
กลับมาบอก
ครับ ครับมัน ที่หมอเขาเฮ็ดก็โอเคอยู่ครับเขาญาติกล้ากับสู้เขาอยู่ ครับเดี๋ยวให้เขาเอาเฮีย โอเคครับนี่พี่น้อง ไปหาเงินอยู่นี่ก็ยังได้อยู่นะพี่เนาะ
อายุครับผม
พี่น้องมาจากปีแล้วครับเนี่ย
กี่ปีแล้วครับนี่
10 ปีละ
7 ปีครับผม
11ละ นี่ครับก็ยัง ถามว่าสิกลับเมื่อใดก็ยังบ่กลับเลยเนาะเพราะว่ามันก็ยังพอได้อยู่นะครับเนาะ
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับบ้านเฮาก็ยังเศรษฐกิจบ่ดีครับ
แม่นละ
แต่มาก็เดี๋ยวก็ได้พบได้พ้อกันนะครับอยู่นี่ได้เจอกัน ครับกับคนไทยทั้งนั้นแหละครับก็แบบนี้แหละ ครับ มีงานก็แนะนำกันเนาะพี่เนาะ
อ่า
ครับคือเฮาก็อยู่ตัวแล้วพอได้แล้วเดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ไปเรื่อยๆ
ครับโอเคครับ อ๋อไผคือมาเร็วแท้นะ คุณนะครับคนสุดโลแล้วก็มีครับสิได้เลย50 เหรียญครับ กินง่ายอีหลีนี่ นี่ครับ อาจจะไม่ได้คุยกันทุกคนแต่ขอคุยกับฝรั่งกับครูพัดเนี่ย ครับ
งานสบายไหม
ครูพัด
อืม
อยู่บันเดอร์เบิร์กกับบุกป่าเนาะ
บุกตามันอัน
แม่
มานี่ก็มาถอนต้นให้เพิ่น
โอ้ ถอนต้น
เถอะ
สมกับงานจังซี่ล่ะ
ครับนี่แหละ ครูพัดกับธรรมดาครับ นี่ที่เด็ดครับพลังอุดรครับใส่แรงงานเมียตลอด ไอ้หนุ่มรถแดงนี่
งานสบายงานสบายครับนี่
งานสบายคือส่งเร็วกว่าเมียว่าวันนี้
เออ
พัฒนาเลยที่
พัฒนา ปล่อยให้ซื้อ
ไปหาซื้อ
เออ
เก่งพอกลับเลย
ฮะ
เก่งพอกลับโลเลย งานถนัดเก่งเลยได้นี่งานกำลังเลย
เมีย
เออ
ตัว
<laughs> สาธุเอา นี่แหละ บอกความรู้สึกถึงพี่น้องคนไทยที่อยากมาทำงาน ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย
โอ้ ลำบากพี่น้องเอ้ย
ลำบากบ่
ลำบาก
ลำบากแต่ว่าคือเฮ็ดอยู่
ลำบากก็ต้องเอ็ด
บ่เฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ้านเฮาก็ต้องเซา
เขาก็ต้องซื้อ
อ้อ อืม
แต่ถามภาพรวมที่ประเทศออสเตรเลียนี่ ดีปะ
ดีดีดีครับดี
เอาให้5 ดาวเอาจักดาว
หาพุ่นเนาะ
ให้ 5
หาดาวเต็มเลยแล้ว
ครับโธ่
เออ
ให้5 ดาว
เออ ปานเอาอึ้งเอาเงิน
ขอเหตุผลในเป็นอย่างคือให้5 ดาวอ่ะ
มัน โอ้เงินสะพัดครับเงินสะพัด
เงินสะพัด
เออ
โอ้ฝรั่งว่าเงินสะพัดครับค่าครองชีพก็ถือว่าแมทกันเนาะครับ
เออ
นี่กับ
คุ้มค่าคุ้มค่า
การทำงาน
เออ
ที่สำคัญที่สุดก็คือเงินออกเป็นวีคเนาะ
เงินออกเป็นวิก
<laughs> ทันไส้
ท่านใส่
ทันไส้
บ่แม่นเงินเดือนเนาะเงินวิก
ขออนุญาตถามว่าวีคที่แล้ว คนเดียวนี่ได้จักพัน
โอ้ยนี่บ่รู้จักนำเมียนะครับเมี
เอาก็ถามที่ละใกล้ๆถามครูพัด
ยทำบัญชี
วีคแล้วคนหนึ่งได้เท่าไหร่ วีคแล้วนะสตาร์ทปลูกนะ
1,600 1,700อยู่
ต่อคนปัดโถ
ต้อง
1,600 1,700ครับ
1,700นี่ครับ
ผู้อยากมาก็ฟ้าวมาเด้อ
ตัวนะครูพัดนะครูพัดเพิ่นก็มีฟาร์มเด้อครับเด้ออยู่บันเดอร์เบิร์กก็ติดต่อครูพัดได้
เอามาเด้อ เออ
Facebook ก็เดี๋ยว ถามเอาเดี๋ยวบ่ได้รับได้นอนเด้
คนเขามาถาม
ครับ เพิ่นเขามาถามใครก็อยากมาเขาก็ซอยกันนั่นล่ะพอแนะนำได้ก็แนะนำไปเนาะ
เออเนี่ย
ถ้าเกิดเขาไปเข้ามาที่ประเทศนี้แล้วก็ โอเคยินดีเลยครับยินดีเลยมาร่วมงานกันได้เนาะ
อืม
ครับ
ขอแค่เขามาได้
โอเคเข้ามาได้
รู้จักงาน
ถามว่าติดต่อมาหาเอกมุกดาครับถ้าเอกมุกดา
เออแม่นติดต่อมาหาเองมุกดา
ครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ส่งให้ครูพัดแน่ส่งให้คนหน้าคนนั้นคนนี้แน่ครับแบบ ก็คือแนะนำงานให้กันนะครับก็บ่มีค่าใช้จ่ายหยังดอกครับพี่น้อง
ถ้าวีซ่านักเรียน ถ้าวีซ่านักเรียนผู้หญิงอาจจะมีห้องฟรีห้องฟรีพร้อมพุ่นล่ะ
อันนี้ว่าอีหลีติ
<laughs> บ่
เบิ่งเกี่ยวข้างหลังได้ครูพัดยอกให้นะ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับเดี๋ยว ไปหาพี่สมก่อน เอ้า คือเฮ็ดน้ำกันนี่ เฮ้ยพี่สม
เฮ็ดยาก
เฮ็ดยากบ่ ค่อยๆเฮ็ดครับบ่จำเป็นต้องถอนตัดเอาโลด แทงขางเอา เนาะแม่นบ่บุ้ง
ยาก
มันลำบากอะเขาจะไปตัดมันคักเด้มันเพแฮงเขาปวดหลังปวดแอวบ่ได้ปลูกของเขาได้
งานมันเมื่อยครับ
เมื่อยเนาะพี่เนาะ
โอ้ใส่แห้งหลายงานมัน
ครับ นี่งานใส่แฮง นี่ครับ
งานก็คุ้มค่าอยู่ดอก
จะคุ้มค่าเนาะมื้อนี้ก็เอาสัก6 โล ถ้าบ่โลบ่เบิดก่อน
งานตะโลกมาก่อนละ
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวขออนุญาตไปนะก่อนบัดนี้ ไปเอาอีกไปตัดก่อน จะถอนต้นก่อน พี่หมวยก็กำลังนับครับ ที่เขาไปหาพี่หมวยพี่หมวยกำลังนับเดี๋ยวเพิ่นหลง นะครับ พี่หมวย หัวหน้างานอันนี้เป็นหัวหน้างานที่ใจดีครับ นี่คนนี้ครับเบิกไว้เด้อครับเด้อ เป็นหัวหน้างานที่ใจดีครับแก ใจกว้างมากๆครับ ผมก็ร่วมงานกับแกปีแรกๆครับคุณกร ครับ นี่แหละครับโอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็ขออนุญาต ไปไอ้เหตุงานผมก่อน ครับ ถือว่าคลิปนี้ก็ คลิปปลูกก็เดี๋ยวสิมาเฮ็ดสาธิตพี่น้องเฮาแล้วก็ คลิปเก็บมะเขือครับ สาธิต ให้พี่น้องเบิ่งครับ วิธีการทำเทคนิคนิดๆหน่อยๆครับ มีฮอดเสียม <laughs> มีฮอดเสียมครับพี่น้องเดี๋ยวแวะเบิ่งก่อนค่ะก่อนสิเข้าบอกเขา หยังนี่ <laughs> โอ้นี่ครับเล่นเสียมเลยครับนี่
แน่นอนครับ
โอ้ เออมันก็ออกง่ายแน่นะครับเนาะแบบนี้
ง่ายง่าย
เอออันนี้คิดมาได้จากไหนนี่
ไปดูอันเก่ากันครับ ใจเล็กน้อยงัด เขาก็ดัดแปลงเอา
เออ ครับ
ข้างหมูโมดิฟาย
นี่ครับนี่คนไทยเขาสามารถแปลงเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ
เกาหลีออเดอร์ไปแล้วครับ50 อัน
เกาหลีนะ
แต่แบบเนี้ยเตรียมจะมุดศีรษะแล้วเนาะ
เออมันก็ดีกว่าเนาะ
ครับดูไม่ยิงครับมันต้องได้ออกแหง
ครับ
สาวออกสาวออกอย่างเดียว
ครับนี่ครับเพิ่นซับไปแบบนี้ก็
คนไทย
นี่ครับแฟนเพิ่นก็เอาออกจังซี่ครับ
คนไทยอยู่ไหนไม่ตายไม่อดตายค่ะ
เออครับ
ดัดแปลงได้ตลอดเวลา
เขาก็เฮ็ดให้เขาบ่เมื่อยขึ้นเนาะพี่
แม่นครับ
ใช่
มือผมแตกเบิดนะ
<laughs> อันนี้เล็บหาย2 นิ้วแล้ว
โอ้บ่ไหวดอกอยากได้แต่เงินเพิ่น เขาก็ต้องเอาวิธีการ
อืม
<laughs> ง่ายๆเนี่ย แบบนี้แหละครับเคลียร์ออกเคลียร์ออกเลยบัดนี้ นี่แหละครับคือ หัวคิดของคนไทยเขาครับ บ่ธรรมดาเกาหลีก็ออเดอร์แล้วว่าซั่น <laughs> แต่ว่าก็จะหมดแล้ว
เกาหลีก็ออเดอร์แล้ว50 อัน
ฝรั่งบอกกูดไอเดียบ่ แต่แบบนี้นี่เฮ็ดเบิดมือก็ได้นี่ เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยอยู่ได้เนาะ
เหนื่อยเหมือนกันครับ
คนเสียบนะเมื่อยมันหนักเสียบมันหนัก
ครับ
มันเหมือนบ้านเขานั่นแรมเสียมนะ
อ๋อ
ไม่เขาบ่เหมือนบ้านเขา
เฮาคือบ่ใส่ไม้ไผ่ซะครับ
ไม้ไผ่
ครับ
ไม้ไผ่บ่ได้ไม้ไผ่ครับ มันแห้งแล้วมันกรอบอ่ะ
อ๋อจะหักกะ
ใช่มันบ่เหมือนไม้บ้านเขา
อ๋อ
ไม้บงไม้อย่างบ้านเขาไม้มันตันเนาะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นแป๊บอันนั้นก็ได้ เนาะแป๊บปองแล้วเนาะ เชื่อมเขาเลยครับโอเคครับเดี๋ยวไปเลาะมาข้างนี้ก่อน นี่ครับฝั่งนั้นเป็นเกาหลีครับเทศเขาหากัน วันนี้น่าจะ ได้เลิกเร็วครับคิดว่าบ่เกิน บ่ายโมงอ่ะ ครับเพราะว่า หลายกลุ่มครับเดี๋ยวก็ไม่เฮ็ดซอยกันลุมๆกันครับมันเหลืออยู่แค่นี้ครับประมาณ5บล็อก ก็เสร็จครับแต่ว่ามัน คนนี่ก็ราวๆ200คนพุ่นละครับ จากสายตามองนะครับ น่าจะประมาณ150คนอ่ะ ครับนี่ทางนั้นเป็นกลุ่มเกาหลีครับเขาก็เฮ็ดเขาหากัน ครับนั่นคนไทย ทางนี้เกาหลีครับ เห็นบ่เนาะ ครับนี่ ทางนี้เกาหลี ครับอันนี้คนไทยครับนี่ภาพบรรยากาศที่ ควีนแลนด์ครับ ควีนแลนด์ อยู่บริสเบนครับ อยู่แถวคาบูเจอร์ครับ นี่ อันนั้นก็เกาหลี นี่ครับ เดี๋ยวพวกตีหม้อมันยังบ่มาครับพวกตีหม้อกำลังลังกันมาแล้ว เดี๋ยวครับมาเบิ่งในระหว่างที่ผมถ่ายคลิป ไป20นาที หมูฮอดใส่ละ20นาทีครับ นี่ครับ ตอนนี้เก่งกับกลับแล้วครับเก่งนี่เฮ็ดประมาณ เต็มที่40นาทีครับต่อโลโลหนึ่งก็50กว่าเหรียญ ครับนี่แหละครับ ชั่วโมงหนึ่งนี่ ก็คือตอนเช้าอยู่นะครับเนาะยังมีกำลังอยู่ประมาณชั่วโมงละ50นะครับได้ พี่พิกโฟโรเก่ง เหมียว โฟโรอาเก่ง โฟโรอาเก่ง
เนี่ย
<laughs> โอเคครับเอาเหมียวก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมมานี่เดี๋ยวทีมอเก่งๆทั้งนั้นครับ ครับ
เนี่ยเข้าสองคนนี้เอ็กโลน้ำพุ้นลงอะเอ็ก
นี่โลเฮา เนี่ยกำลังกลับแล้วตอนนี้ตัวเฮ็ดประมาณ25นาทีตอนนี้25นาทีเดี๋ยวไปนี่ประมาณเต็มที่บ่เกิน40แล้ว ตอนเช้านะ เดี๋ยวขยายไปหา10โลที่3ก็ชั่วโมงหนึ่ง โลที่4ก็ชั่วโมง10ก็เฉลี่ยกันก็ตกชั่วโมงละโล
อากาศกำลังดีครับ
ชั่วโมงละ 50 4ชั่วโมงพอ200
<laughs> แท้เนาะ
200เหรียญก็5,000แล้ว ครับ โอเคครับผม ก็ฝากพี่น้องเขานะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้มุกดาพาเลาะนะครับเนาะ ครับก็ฝากกันแน่ครับ นี่แหละครับคือการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียครับ มันก็เมื่อยแน่แต่มันคุ้มค่าเนาะครับเนาะอย่างที่ผม ถามไอ้พี่น้องเขาหั่นล่ะครับ ก็ที่คือเขาว่าล่ะครับไปที่จากมากะ ติดต่อมาหา เอ็กมุกดาก็ได้ครับ สำหรับด้วยครับสำหรับว่าที่มาถึงออสเตรเลียแล้วจังซี่นะครับ หรือว่าวีซ่าผ่านแล้วติดต่อมาหาได้ครับ หรือว่า ผมก็สามารถแนะนำได้บางส่วนครับ บางอย่างกับเรื่องของวีซ่าผมก็แนะนำมาได้เพราะจะมีปัญหา เรื่อง เขาบ่เชื่อใจนะครับบ่เชื่อใจในตัวเอเจนต์เองว่าเขาสิเฮ็ดให้ผ่านบ่ผ่านเพราะว่าแต่ละบุคคลก็มันก็ บ่คือกันเนาะครับเนาะความพร้อมของแต่ละคนครับ ตั้ง statement การงานเนาะครับเนาะ ครับ มันก็เลยผมก็เลยบ่กล้า แนะนำให้พี่น้องเขาครับในเรื่องของวีซ่าครับ แต่ สามารถบอกว่าเฮ็ดวีซ่าหยังแหน่จังไดจังไดจังได step จังไดครับ สามารถแนะนำได้ครับ ถ้ามาถึงประเทศออสเตรเลียแล้ว พี่น้องเขาบ่ต้องกลัวครับ หรือว่าวีซ่าผ่านแล้ว สามารถมาเฮ็ดงานกับเอกมุกดาได้ครับ ก็ทักกันมาครับว่าบ่ฮู้จักไผบ่มีพี่มีน้องอยู่นี่ครับก็ฮู้จักเอกมุกดาก็ถือว่าอุ่นใจเลยครับ ครับเดี๋ยวเอกมุกดาก็วีซ่าผ่านมาหยังก็ถิ่มเบอร์โทรถิ่มหยังให้พี่น้องเฮา ครับ พี่น้องเฮาก็ สินำเฮ็ดงานร่วมกันครับโอเคเนาะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ ครับเป็นกำลังใจให้เอกมุกดาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆครับอาจจะช่วงนี้อาจจะเป็นสตรอเบอรี่อย่างต่อเนื่องครับ เดี๋ยวจะให้เห็นให้พี่น้องเห็นตั้งเต็ม season เลย เดี๋ยว ปีหน้าผมก็ ต้องให้พี่น้องเบิ่งไอ้ผลไม้อย่างอื่นแน่ครับ มีหลายผลไม้ครับ คือว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าการทำงานอยู่กับที่ สองเมืองวิ่งแค่สองเมืองนี่สามารถทำเงินได้ขนาดไหนครับอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มอิ่มเลยครับใครที่เป็น FC ก็ขอขอบคุณหลายๆครับได้เบิ่งได้เห็นแล้วก็ งานอื่นๆก็มีครับ แต่ว่าอาจจะเป็นงานที่ย้ายบ่อยๆครับ อาจจะ2-3 เดือนเดินทางครับ เอาของ เดินทางไปหันมานี่ ครับก็ แล้วแต่ไผมักเนาะครับเนาะการเดินทางการได้เงินเดินทางก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ ก็นี่แหละพี่น้องเฮา ก็เบิ่งเอาครับอยากให้เบิ่งหลายๆอย่างครับ เพื่อนๆก็เฮ็ด YouTube กันก็เข้าไปเบิ่งติดตามกันครับอย่างแม็กดัมครับ แม็กนัม นายหน้าหนวดแล้วก็ จันเป้งนะครับจันเป้ง Channel น้องน้องเกมเฮาก็เฮ็ดองุ่นอยู่ทางพุ่นครับ ผมก็สามารถ ติดต่อมาหาผม ผมก็สามารถ แนะนำงานให้ได้ครับจากตัดองุ่นจากหยังเฮ็ดงานหยังก็ได้ครับโอเคนะครับเนาะขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ